เฮ้ยกระปอมนายได้ดู TikTok ไหม มันกำลังดังเลยใน TikTok
ไม่ ฉันไม่ได้ดู ที่บ้านยังไม่จ่ายค่าเน็ตเลย
งั้นนายดูนี่ เด็กหยกมหนึ่งหนึ่งสองโคตรเจ๋งว่ะ ใส่ชุดเล่นไปโรงเรียน
เออ จริงว่ะ
เฮ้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 เด็กชายกระปอม เด็กชายดีโด พวกเธอทำอะไร ทำไมไม่ใส่ชุดให้เรียบร้อย พวกเรากำลังเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของพวกเราครับคุณครู
ใช่ พวกเราจะไม่ยอมถูกบังคับ
พวกเธอสองคนไปโดนตัวไหนมา คุณครูไม่เข้าใจเหรอครับ No ครูไม่เข้าใจ โอ้ยเนาะ ไปไปพวกเธอสองคนไปแต่งตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้
คุณครูไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
ทำไมพวกผมต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยครับคุณครู เซอร์ นี่ไง นี่ไงไปแต่งตัวให้เรียบร้อย
โอ๊ย
ดูเพื่อนๆด้วย เขาไม่เห็นวุ่นวายเหมือนพวกเธอเลย
คุณครูเป็นเผด็จการ
ใช่ คุณครูเป็นเผด็จการ พวกเราไม่เอาเผด็จการ เอาเวลามาทำเรื่องแบบนี้ ไปตั้งใจเรียนเถอะ มีแต่คนปึกๆ คุณครูคะ นายกระปอมกับนายดีโดยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยค่ะ เด็กชายกระปอม เด็กชายดีโด ออกมาหน้าชั้นเรียนเดี๋ยวนี้ เบลเย่นั่งงูผิด ออกมาหน้าชั้นเรียนเดี๋ยวนี้ มาแล้วครับ ทำไมพวกเธอยังไม่ใส่ชุดนักเรียน คุณครูสมองเสื่อมนะครับ พวกผมกำลังเรียกร้องให้ใส่ชุดเล่นมาโรงเรียน
เฮ้พวกเธอเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
แม่นแล้ว พวกผมจะไม่ยอมให้เผด็จการอย่างพวกคุณครู
พูดดีๆไม่ฟัง ถ้าอย่างนั้นพวกเธออย่าว่าครูใจร้ายนะ บักกระปอมเถียงคืออีเมเลย มึงมานี่กูบอกให้มึงมาเรียนบ่ได้มาเถียงครู
เอ๊ะ
บักลูกตัว คุณครูบักกระปอมลาเครื่องมือเด้อ เฮ้ได้ค่ะ
ผมว่าคุณครูทำเกินกว่าเหตุนะครับ
คือก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้านักเรียน อ้าวเด็กชายกระปอม เด็กชายดีโดวันนี้มาเรียนด้วยเหรอ ครับคุณครู แต่งตัวซะเรียบร้อยเลยนะ เออครูดูจากสภาพเธอแล้วหยุดเรียนสักหนึ่งวันไหมกระปอม ไม่เป็นไรครับคุณครูผมยังไหว